สวัสดีค่ะดีไซน์โอ้โหวันนี้ดีไซน์มาซื้ออะไรคะ
มาดูรองเท้า
มาดูรองเท้ารองเท้าพละไอ้รองเท้าผ้าใบใช่ไหม ไปนี่ไปดูกัน นู่นตอนนั้นคราวที่แล้วเรามาเราเห็นมันมีร้านอยู่ตรงนี้ร้านหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกร้านหนึ่งเนาะดีไซน์เนาะรองเท้าสวยนะไปดูกันว่าจะมีถูกใจดีไซน์หรือเปล่านะคะทุกคนนี่เลย ไหนไปดูดิ มันจะมีแบบที่หนูชอบไหม ฝั่งนู้นอะที่เราดูตอนนั้นอะอะดูเลย เอ้ยเท่อยู่นะ โบจีเท่อยู่
มีงานคอลเลคชันมาใหม่หลายลาย
อ๋อ รอบนี้ดีไซน์บอกว่าอยากได้โทนสีดำใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยสวยอยู่ถ้าดำล้วนก็ไม่สวย ข้างในมีไหม ดีไซน์ดำแบบนี้ไหมมันจะมันเป็นของผู้ใหญ่มั้ง เอ้ยนี่ของผู้ใหญ่ แล้วก็มีดำเนี่ยลูก มันของผู้ใหญ่อะ ทรงแบบนี้ของผู้ใหญ่นะ อันนี้ขาวล้วนเลย แล้วก็มีพวกนี้ สีสัน colorful ดีไซน์ไม่ชอบแล้วนี่ มีไหม มีไหมคะลองดูก่อนลองไปดูด้านนอกไปออกไปดูด้านนอก ไหนสวยไหมคะ เออเท่อยู่ เอออันนี้ก็เท่อยู่นะลูก ไม่รู้คิดไงนะรอบนี้อยากได้รองเท้าสีดำนะทุกคน เขาบอกว่าอยากได้เท่ๆบ้าง <laughs> สีชมพูสีอะไรหวานๆไม่อยากได้แล้ว <laughs> สวยไหมมีคู่ไหนถูกใจไหมลูก ยังไม่มีเหรอไปยังไม่มีไปดูร้านนู้นต่อ แต่แม่ว่าตรงตรงนั้นก็สวยดีนะแต่แต่ไปดูร้านนู้นก่อน เนี่ยแม่ว่าคู่นี้เท่ดีลูก แต่ยังไม่ถูกใจใช่ไหม เล็งไว้ก่อนลองถามไว้ก่อนไหมว่าเท่าไหร่อ่ะ ลองถามไว้ก่อนไปว่าคู่เท่าไหร่ อาดีไซน์คะเมื่อกี้มีถูกใจบ้างไหม มีกี่คู่คะ คู่เดียวเหรอที่ถูกใจกี่บาทนะคู่ที่หนูถูกใจอ่ะ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบแต่อีกแบบหนึ่งที่ที่แม่บอกว่าสวยอ่ะอันนั้นแปดร้อยเก้าสิบใช่ป่ะ ไปไปดูอีกร้านหนึ่งกัน อะไรนะ <laughs> อะไรกราบเท้าทำไม ฮะ
เพิ่มงบ
เพิ่มงบทำไมต้องเพิ่มงบงบไม่พอเพราะว่ารองเท้าผ้าใบแพงมากใช่ไหม
รอบนี้ซื้อชุดกระโปรง
อ่ะมาดูอีกร้านหนึ่งมัน
อันนี้หนักไปใหญ่
มันนี่ไงสีดำนั่นเอาแต่ดำผู้ชายแต่แม่ว่าเนี่ยสวยอ๋อมันเป็นลายการ์ตูน ไม่มีเหรอ นี่เอาของน้อง ไซส์ใหญ่ไม่มีมั้งดูก่อน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราดูด้านล่างแล้วไม่ถูกใจดีไซน์นะเราก็เลยขึ้นมาดูบนบิ๊กซีกันนะคะทุกคน
เนี่ยนี้หนูใส่ได้
ไหน ใช
ไม่ใส่ไปโรงเรียนไหม
่ โอ้ไม่เอาไหนบอกว่าอยากได้สีดำไงไม่มีเลยมีแต่สีขาว
ก็ซื้อสองคู่
ไม่เอา <laughs> ก็มีแล้วไงใส่ไปโรงเรียนก็คู่นั่นไง เออ
แม่เราธรรมดา
ไม่หรอก ก็รองเท้าพละก็ยังมีอยู่ลูกอะไปหาสีดำต่อค่ะ ไหนคะ เจออะไรคะ ฮะ เนี่ยเหรอ ไม่มีไซส์ <laughs> โอ้โห เดรสนะคะทุกคน ไม่มีไซส์ เป็นของเด็ก หมดยัง ไม่มีแล้ว เอาไงอะ <laughs> งั้นก็ต้องสั่งเอาไหมอะ เดี๋ยวค่อยไปลองหาดูว่า มีแบบที่ถูกใจหรือเปล่า เพราะว่าบนโลบนบิ๊กซีก็ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มีนะทุกคน ตอนนี้ดีไซน์กำลังหาดูเสื้อผ้าอยู่นะ เมื่อกี้เจอชุดเดรส แต่ว่าเป็นไซส์เด็ก ไม่มีไซส์ดีไซน์ อันนี้มันของเด็กโตนะลูกของผู้ใหญ่ มันไม่ใช่ของเด็กแล้วลูก ไป มันไม่มีเดี๋ยวไปสั่งเอาไหม อันนี้รองเท้านักเรียน ทั่วยางนู่นนะตรงนี้ใช่ไหมของผู้ใหญ่มั้งรองเท้าอ่ะ เนี่ยลูกดำพอไหม <laughs> ของผู้ใหญ่ มันไม่สวยอ่ะ ดีไซน์ไม่ชอบนะทุกคน น่าจะได้สั่งอ่ะ หมดแล้วตรงนี้เราดูไปแล้ว ไป งั้นเดี๋ยวค่อยไปหาดูแล้วก็ค่อยสั่งอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าไม่มีแล้ว หรือว่าจะไปดูที่ไหนอีกไหม แป๊บนึง ดูอะไร ดูแบบในเน็ตเหรอ อ่าสรุปว่ายังไงคะดีไซน์ มีไหมมีคู่ที่ถูกใจไหมคะ ไม่มีเลย <laughs> ทำไงดี เมื่อกี้เราดูด้านล่างมาสองร้านก็ไม่มีเนาะ แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมาดูบนบิ๊กซีก็ไม่มีที่ถูกใจเลยนะคะ สรุปต้องทำไงนะ
สอง
สั่งจากในเน็ตใช่ไหมไป เดี๋ยวค่อยไปหาดูในเน็ตว่าจะมีถูกใจหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยสั่งอีกทีหนึ่งเนาะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ